Next-Gen Ranger Wildtrak 4x4
มีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ
ไฟหน้า Matrix LED พร้อมไฟ Daylight รูปตัว C นะครับ สว่างทั้งกลางวันและกลางคืนไม่แยงตาเวลาขับขี่
กระจังหน้าแบบใหม่ดุดันชิ้นใหญ่แข็งแรงมากขึ้น
กระจกมองข้างไฟฟ้าพร้อมกับไฟส่องสว่าง มาพร้อมกับกล้อง 360 องศา
ล้อลอยขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ราวหลังคาบรรทุกน้ำหนักได้ 85 กิโลกรัมขนาดรถวิ่งและบรรทุกได้ 350 กิโลกรัมขนาดรถจอดนิ่ง
สะดวกสบายยิ่งขึ้นโดยบันไดข้างที่กระบะท้าย
กระบะท้ายผ่อนแรงง่ายต่อการใช้งาน
ปลั๊กไฟขนาด 400 วัตต์ ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรืองานช่างก็เอาอยู่
ไฟท้าย LED ส่องสว่างเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ตามหลัง
มาพร้อมแอร์เบาะหลังผู้โดยสาร พร้อมปลั๊กไฟใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ
C4A มาพร้อมกับจอ 12 นิ้ว กล้อง 360 องศา มาพร้อมกับโหมดขับขี่ 6 แบบ พร้อมกับจอดิจิตอล 8 นิ้ว มีไวเลสชาร์จไร้สาย พร้อมเบรกมือไฟฟ้า
ทั้งหมดนี้มาพบได้ที่โชว์รูม ฟอร์ด MSK นะคะ กับดอกเบี้ย 1.99 ค่ะ หรือถ้าข้อเสนอมากกว่านั้นนะคะ ก็มาพบกันได้ที่โชว์รูม หรือติดต่อที่ SC เจนนะคะ แล้วก็ SC ศักดิ์ค่ะ เบอร์โทรติดต่อเจนนะคะ ก็เป็นเบอร์ 0921976301 ค่ะ
และก็เบอร์ 0896479952 นะครับ
ได้ค่ะ แล้วก็มาเจอพวกเรากันที่นี่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ